ค่ะสวัสดียามเช้านะคะสำหรับผู้ร่วมเสวนาทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากท่านวิทยากรหลายท่านนะคะแล้วก็ท่านอัครราชทูตนะคะ ในเนื่องในโอกาสที่ความสัมพันธ์ทางไทยและเยอรมันนะคะจะครบรอบ 150 ปีในปีหน้าคือปีพุทธศักราช 2555 นะคะ เราก็เลยมีโอกาสดีๆอย่างวันนี้เกิดขึ้นมานะคะก็คือการเสวนานะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเยอรมันครบ 150 ปีนะคะ โอกาสนี้นะคะขอเชิญ คุณกิติคำแก้วนะคะนายกสมาคมนักเรียนในพระราชอุปถัมภ์นะคะกล่าวรายงานค่ะ
เรียนท่านอัครราชทูตเชิดชู รัตตบุตร รองศาสตราจารย์ดร.กิติศักดิ์ ปกติ ดร.สุนทรียา หนองพะวงศ์ ศาสตราจารย์ดร.ฟอลเกอร์ กอโบสกี้นะครับและผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านนะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ 150 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและเยอรมนีนะครับในปีพุทธศักราช 2555 สมาคมนักเรียนไทยในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีนะครับ จึงจัดงานเสวนาทางด้านวิชาการจากอดีตถึงปัจจุบันจากเยอรมันถึงไทย ขึ้นในครั้งนี้นะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ข้อมูลข่าวสารทัศนคติ ระหว่างนักเรียนไทยนักวิชาการและคนไทยที่พำนักอาศัยอยู่ในเยอรมนีนะครับในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างทั้งสองประเทศ ตลอดจนร่วมพูดคุยและวิเคราะห์ถึงสถานการณ์และนำเสนอแนวทางนะครับในการพัฒนาประเทศในด้านเศรษฐกิจสังคมกฎหมายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ส.น.ท.ย. หวังเป็นอย่างยิ่งว่างานเสวนาในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์และก่อให้เกิดการต่อยอดทางความคิดของผู้ที่มาร่วมงาน รวมทั้งส่งเสริมให้เกิดการระดมความคิด เพื่อการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคตนะครับการจัดงานครั้งนี้ ส.น.ท.ย. ขอขอบคุณสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเบอร์ลินที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดงานและเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่ให้ความช่วยเหลือในการเตรียมงาน สำนักงานดูแลนักเรียนไทยนะครับ ประจำกรุงเบอร์ลินนะครับที่เป็นผู้ประสานงานและความช่วยเหลือในการเตรียมงาน วิทยากรทั้ง3ท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมบรรยายในครั้งนี้ วัดพุทธวิหารเบอร์ลินนะครับและร้านอาหารดาวที่ให้การสนับสนุน งบประมาณการจัดงานครั้งนี้นะครับและขอบคุณผู้มาร่วมงานทุกท่านครับขอบคุณครับ
โอกาสต่อไปนะคะกราบเรียนเชิญ นายเชิดชูรัตตบุตรอัครราชทูตไทยประจำกรุงเบอร์ลินนะคะเปิดรายงานค่ะ
สวัสดีนะครับรองศาสตราจารย์ เรียน รองศาสตราจารย์ดร.กิตติศักดิ์ปกติครับดร.สุนทรียาเถิมภูวงศ์ศาสตราจารย์ดร.โฮเกอร์โคฟสกี้ น้องๆนักศึกษาที่รักทุกท่านนะครับ ผมในนามของสถานทูตณกรุงเบอร์ลิน แล้วก็ในนามของท่านทูตจริวัฒน์สันตบุตรซึ่งติดราชการอยู่ที่ จังหวัดอื่นนะครับที่เมืองอื่น มีความยินดีอย่างยิ่ง นะครับที่ ได้เห็นน้องๆทุกคนมาร่วมกันในวันนี้ได้เห็นความก้าวหน้าในทางการศึกษาของน้องๆทุกคน นะครับแล้วก็พวกเรา ราชการที่สถานทูตเนี่ยก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เห็นความสำเร็จในการศึกษาของน้องๆในอนาคตอันใกล้ ผมรู้สึกดีใจมากนะครับที่เห็นสมาคมนักเรียนไทยในสหพันธ์สหรัฐเยอรมนีเนี่ย มีความแข็งแกร่งเติบโตก้าวหน้ามา จนถึงปัจจุบันนี้ก็กว่า 50 ปีแล้วนะครับทำงานสืบเนื่อง กันมาตั้งแต่รุ่นพี่รุ่นผู้ใหญ่มาจนถึงน้องๆรุ่นปัจจุบัน นะครับ ผมดีใจมากที่ได้เห็นสมาคมมีกิจกรรมในเรื่องที่จะส่งเสริม ไม่ใช่แค่เรื่องวิชาการอย่างเดียว ในเรื่อง ของความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างไทยและเยอรมัน ก็มีบทบาทสำคัญที่จะเป็นตัวเชื่อมโยง ประเทศทั้งสอง คนของประเทศทั้งสอง ต่อเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับไปต่อไปในอนาคตผมก็อยากจะกล่าว สักเล็กน้อยว่าผมเนี่ยดีใจที่ได้เห็น นักเรียนไทยซึ่งมาเรียนในเยอรมัน มีบทบาท ที่ชัดเจนมากขึ้นในสังคมไทย เยอรมันเนี่ยเป็นแหล่งวิชาความรู้ที่ ไม่น้อยหน้ากว่าใครในโลก ในทุกด้านทั้งทางวิทยาศาสตร์ การแพทย์ อะไรต่างๆและทางด้านสังคมศาสตร์ก็เช่นเดียวกันในประเทศไทยเนี่ยอาจจะบทบาทของ วิชาการทางเยอรมัน ด้านเยอรมันซึ่ง ในทางบทบาทในทางสังคมศาสตร์อาจจะไม่ ปรากฏชัดเท่ากับ แหล่งวิชาการทางด้านอื่นอังกฤษฝรั่งเศสหรืออังกฤษหรือญี่ปุ่น แต่ว่านักเรียนเยอรมันนักเรียนไทยที่มาเรียนในเยอรมันเนี่ยเป็นหลักในสังคมไทยในทุกด้านมาแต่โบราณ แต่อาจารย์หยุดแสงอุทัยรุ่นแรกๆผมก็เรียนกับตำราของท่านไม่ทันได้พบท่านหรอกท่านได้เรียนตำราของท่าน มาจนถึง รุ่นปัจจุบันท่านวิทยากรสองท่านที่ มาให้เกียรติมาเป็นวิทยากรของเราในวันนี้ก็มีบทบาท มาก ในการที่จะ ชี้นำไหมให้แสงสว่าง ให้แนวคิด กับสังคมไทย ซึ่งขณะนี้เนี่ยอยู่ในความผันผวนของกระแส ความคิดความเชื่อต่างๆมากมาย จนหลักวิชาไม่เป็นหลักวิชาผมก็ขออนุญาตมีส่วนแสดงความเห็นบ้างแล้วผมก็อยากเห็นหลักวิชามันฟื้นฟูกลับมานะผมอยู่ที่นี่เนี่ย2 ปีเศษได้พบกับผู้หลักผู้ใหญ่ทางเยอรมันเขาก็พูดให้เราสะท้อนใจเหมือนกัน นะฮะก็มีนักเรียนไทยมาเรียนกฎหมายที่นี่กฎหมายปกครองอะไรต่างๆซึ่งเยอรมันนี่ก็เป็นเจ้าตำรับของกฎหมายปกครอง ประเทศหนึ่งทีเดียว นะเขาก็ พูดให้ผมฟังว่า ในหลักการ ของกฎหมายแล้วมันก็เหมือนกันทั้งโลกแต่ทำไมทางปฏิบัติของไทยมันแปลก ก็ไม่ เราก็สะท้อนใจ แต่ผมก็ดีใจที่เห็น ท่านอาจารย์นะทั้งสอง รวมทั้ง นักเรียนกฎหมาย เยอรมันท่านอื่นๆไปจนถึงรุ่นใหม่อย่างอาจารย์ ก็มีบทบาทในการที่จะ ให้ความรู้ให้ดุลกับสังคม นะ สังคมมันก็ต้องมีดุล มันไม่แปลกที่คนจะเห็นต่างที่จะคิดต่าง แต่ว่า หลักวิชามันก็ต้องมีนะ เราเนี่ย วิวัฒนาการทางสังคมของเมืองไทยเนี่ยถ้าเทียบกับยุโรปก็คงจะสัก150 ปีที่แล้วเมื่อหลักวิชายังไม่หนักแน่นแต่คนยังคิด หลักอะไรต่างๆขึ้นมาเองใช้สังคมเป็นเครื่องทดลองเพื่อทดลองความคิดของตัวเองนะ สังคมยุโรปเนี่ยบาดเจ็บมาเยอะในวิวัฒนาการเหล่านั้นจนกระทั่งหลักนี้เนี่ย เป็นหลักฐานมั่นคงเรามาทีหลังเรามาเรียนจากเขาจากคนยุโรปจากคนเยอรมันจากคนฝรั่งเศสคนอังกฤษ เมืองไทยไม่จำเป็นต้องผ่าน ความ ขมขื่นเหล่านั้นนะฮะเราไม่จำเป็นต้องผ่าน Reign of Terror เราไม่จำเป็นต้องมี สงครามกลางเมืองเพื่อที่จะบรรลุถึง การเป็นประชาธิปไตยหรือว่าการเป็นสังคมในอุดมคติ เรามาเรียนจากผู้ที่มีความรู้ก่อนเราได้รับการถ่ายทอดได้รับการอะไรเนี้ยได้ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆในอนาคตต่อไปเป็นผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองต่อไปเนี่ย ถัดจากคนรุ่นผมรุ่นท่านอาจารย์ทั้งสองทั้งสาม จะ ดำเนินในสิ่งนี้ต่อไปอาศัยโอกาสความรู้ความสามารถของเราที่เราได้มาฝ่าฟันมาถึงทุกวันนี้เนี่ยได้ร่ำได้เรียนเนี่ยกลับไป เป็นหลักแก่บ้านเมืองเหมือนอย่างท่านอาจารย์ที่อยู่กับเราในวันนี้ท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ที่อยู่ก่อนหน้านี้นะครับ สืบต่อไปในอนาคตนะครับ สำหรับตัวสถานทูตเองเนี่ย ย้อนกลับมาถึงความสัมพันธ์ เรามีบทบาทและมีเจตนาที่ชัดเจนที่จะส่งเสริมเพิ่มพูนความสัมพันธ์การรู้จักกัน ของไทยและเยอรมันผมขอขอบคุณเป็นพิเศษกับอาจารย์โฟเกอร์กาบอฟสกี้ที่ได้สนับสนุน เราในเรื่องนี้จนกระทั่งเกิดภาควิชา ภาษาไทยขึ้นในมหาวิทยาลัยฮัมบูร์กเป็นอาจารย์เป็น chair ของ Thai Studies ได้เชิญวิทยากรท่านอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในทั้งในแง่มุมต่างๆภาษาและวัฒนธรรมเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดในการสร้างความเข้าใจระหว่างคนทั้งสอง จะต้องปูให้แน่น สถานทูตก็พยายามเต็มที่ที่จะสนับสนุน ความก้าวหน้าของแผนกนี้สถาบันนี้ต่อไปนะครับผมขอขอบคุณท่านอาจารย์ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ ก็ผมคิดว่าขณะนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมก็ขออนุญาต เปิดการเสวนาระดับนี้ขอบคุณครับ
ขอต้องกราบขอบพระคุณท่านเชิดชูรัตน์ ประหลที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจาก ท่านวิทยากร3ท่านนะคะแต่ละท่านนี่ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของทั้งประเทศไทยและเยอรมันเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะจะขอแนะนำก่อนว่ารูปแบบการบรรยายของเราวันนี้จะเป็นยังไงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเรียนเชิญท่านวิทยากรมาเลยนะคะท่านแรกนะคะวันนี้นะคะ ตั้งแต่ตอนนี้เราจะมีการบรรยายโดยท่านวิทยากรทั้ง3ท่านนะคะแต่ละท่านก็จะบรรยายประมาณ20นาทีได้นะคะพูดถึงความสัมพันธ์เกี่ยวกับไทยของเยอรมันร่วมกันนะคะหลังจากนั้นเนี่ยระหว่างนี้จริงๆเราก็คือผู้ร่วมเสวนาเนี่ยจะสามารถสอบถามและแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่ท่านทั้ง3ท่านได้บรรยายไปได้ก็อยากจะ ชี้แนะแนวนะคะว่าถ้าหากว่าถ้ามีใครมีคำถามหรืออะไรเนี่ยให้ตั้งไว้เลยนะคะเพราะว่าเวลาวันนี้เราค่อนข้างกระชับเหมือนกันถ้ามีอะไรจะถามท่านนี่เราก็จะได้ถามท่านเลย ยังไงก็เดี๋ยวตอนนี้เราขอแนะนำท่านวิทยากรแต่ละท่านเลยนะคะ ท่านแรกนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดร.กิติศักดิ์ปกตินะคะ เป็นอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ท่านจบนิติศาสตร์บัณฑิตและมหาบัณฑิตจากธรรมศาสตร์นะคะ แล้วก็ประกาศนียบัตรชั้นสูงกฎหมายเปรียบเทียบจากมหาวิทยาลัยสตราสบูร์กในฝรั่งเศสนะคะหลังจากนั้นก็ท่านก็มาศึกษาที่มหาวิทยาลัยในบอนนะคะ Magister Juris นะคะต่อด้วย Doktor der Rechte นะคะในมหาวิทยาลัยเดียวกันนะคะขอเชิญท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.กิติศักดิ์ปกติเลยค่ะ เชิญช่างเรียนตรงกลางเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญทั้งสองท่านเลยนะคะ ท่านต่อไปนะคะ เราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงเลยนะคะ จาก Professor Dr. นะคะ Volker Grabowski นะคะ ท่านเดินทางไกลมาจากฮัมบวร์กเลยนะคะ ท่านเป็นศาสตราจารย์สอนประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ที่ Universität Hamburg นะคะ ก่อนหน้านั้นท่านเป็นอาจารย์อยู่ที่ Universität Münster นะคะ ตั้งแต่ปี 1999 ถึงปี 2003 นะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นศาสตราจารย์ในคณะไทอิสติกเลยนะคะ เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเราเลย แล้วก็ที่ประทับใจพวกเราคนไทยมากเลยนะคะ คือท่านเคยทำ Habilitation เนี่ยในปี 1996 นะคะ เกี่ยวกับล้านนานะคะ เป็นประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะเป็นอะไรที่สุดยอดเลยค่ะ ขอเรียนเชิญท่าน Professor Dr. Volker Grabowski ค่ะ อันนี้ขอแนะนำด้วยนะคะว่าท่านพูดภาษาไทยได้คล่องมาก เพราะฉะนั้นทุกท่าน สามารถ ถามได้ทั้งเป็นภาษาไทยและภาษาเยอรมันนะคะ ท่านอาจารย์ต่อไปนะคะที่ให้เกียรติเราวันนี้นะคะคือท่านดร.สุนทรียาเหมือนพะวงศ์นะคะ หรือพี่โด่งนะคะที่เรารู้จักกันที่วงเล็บเรียกพี่โด่งเพราะว่าท่านเคยเป็นนายกส.น.ท.ย.รุ่นปี 2542ถึง43 นะคะ มีชื่อมากทีเดียว ปัจจุบันท่านเป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์นะคะ แล้วท่านจบนิติศาสตร์บัณฑิตจากธรรมศาสตร์เหมือนกันนะคะ เนติบัณฑิตไทย แล้วก็มาต่อ Magister Juris ที่ Münster Universität นะคะ แล้วก็ต่อด้วย Doctor der Rechte ที่มหาลัยเดียวกันคือ Münster Universität เหมือนกัน เรียนเชิญพี่โด่งนะคะ ดร.สุนทรียาค่ะ บรรยากาศเราวันนี้ก็จะอบอุ่นหน่อยนะคะ ก็ห้องเราวันนี้จะ